ตอนที่ สิบสี่ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้กันอีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัทการันมาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องมัสยิดกรือเซะและพระราชวังในอดีต สมัยที่เป็นราชอาณาจักรปัตตานีดารุสลามกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และบุคคลสำคัญสองท่านที่หลายๆคนในปัจจุบันรู้จักกันดี ท่านทั้งสองมีสุสานอยู่ที่ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ นั่นก็คือสุสานเจ้าแม่ลิ้มโกเหนียว และสุสานลิ้มโต๊ะเคี่ยม ที่หนังสือประวัติศาสตร์ต่างบอกเล่าว่า ลิ้มโต๊ะเคี่ยมเป็นพี่ชายของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ทั้งสองเป็นชาวจีน แล้วเดินทางมายังราชอาณาจักรปัตตานีดารุสลาม ลิ้มโต๊ะเคี่ยมเข้ามาปัตตานีสมัยใด เราไปฟังศาสตราจารย์ดอกเตอร์ครองชัยหัตถาอาจารย์ภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เล่าให้เราฟังค่ะ
ปี สองพันห้าสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่ลิ้มโตเคียมยังอยู่ที่เมืองจีนแหละครับลิ้มโตเคียมออกจากเมืองจีนมาปีใดพศนี่ไม่ไม่ชัดเจนแต่ว่า มาอยู่ที่ไต้หวันหลังจากนั้นก็มาอยู่ที่จะจะขึ้นเกาะลูซอนก็คือฟิลิปปินส์ปัจจุบัน ปีที่ลูซอนก็บันทึกไว้เนี่ยคือปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า หลังจากนั้นลูซอนก็ไม่ต้อนรับเพราะเพราะไปตีความว่าลิ้มโตเคียมเป็นโจรสลัดจีนที่สมคบกับโจรสลัดญี่ปุ่นปล้นสะดมพวกนี้นะครับก็เลยขับไล่ลิ้มโตเคียมลิ้มลิ้มโตเคียมก็เลยมาขึ้นฝั่งปัตตานีเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าช่วงแรกที่สร้างมัสยิดกือเซนั้นลิ้มโตเคียมยังอยู่เมืองจีนเลยนะเพราะในทางวิชาการเนี่ยผมก็ใช้ข้อความว่ามัสยิดกือเซสร้างก่อนลิ้มโตเคียมมาถึงปัตตานีเนี่ยหกสิบสองปีนะเพื่อเป็นข้อมูลใหม่ให้กับให้กับให้กับเชิงวิชาการเพื่อจะไปพิจารณาแต่ก็ลิ้มโตเคียมยังเกี่ยวข้องอยู่ดีเพราะหลังจากนั้นเนี่ยในสมัยราฮิเยาพระองค์เห็นว่ามัสยิดกือเซที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอินทิรานั้นก็ถึงเวลาจะต้องบูรณะเนื่องจากมันทรุดโทรมโดมอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องการผุพังชำรุดไปก็เลยหาช่างที่จะช่วยสร้างก็ไปได้ลิ้มโตเคียมมาเป็นช่างบูรณะซ่อมแซมมัสยิดกือเซก็ไปตรงกับหลักฐานชาวยุโรปช่วงที่เขามาเห็นเขาบอกว่าช่างชาวจีนกำลังทำงานอยู่ที่มัสยิดกือเซนะซึ่งก็คือลิ้มโตเคียมแล้วก็มีภาพวาดปรากฏอยู่ด้วยลิ้มโตเคียมนี่อายุยืนนะฮะเพราะว่าเข้ามาตั้งแต่สมัยสุลต่านบาฮาดูชานะมาถึงสมัยระยะฮิเยาแล้วก็ล่วงมาถึงระยะบิรู นะอย่างน้อยก็สามรัชกาลอาจจะถึงสี่รัชกาลนะครับหน้าที่ของท่านหลังจากบูรณะกือเซคือการหล่อปืนใหญ่พญาตานีปืนใหญ่นั้นหล่อกันหลายยุคหลายสมัยนะครับยุคแรกตั้งแต่พญาอินทราก็หล่อแล้วนะครับมีหลักฐานว่ามูสฟาชาไปเยือนสยามนะก็มีปืนใหญ่ติดเรือไปน่าจะมีการหล่อมาก่อนแล้วนะครับคราวนี้ช่วงระยะบิรูนั้นเห็นว่าศึกสงครามเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมันก็เลยดำริที่จะหล่อปืนอีกชุดหนึ่งก็มีพญาตานีศรีนคราและมหาลาหล่อครับสามกระบอกโดยลิ้มตัวเขี้ยมเป็นช่างนะก็หล่อแล้วเสร็จนะครับสถานที่หล่อนั้นก็อยู่เยื้องๆกับมัสยิดกือเซะสักห้าร้อยเมตรนะคนละฝั่งถนนปัจจุบันกันนั่นยังมีร่องรอยของสถานที่หล่อปืนใหญ่อยู่นะมีหลายจุดที่เป็นที่หล่อปืนแต่ว่าที่หล่อปืนใหญ่พญาตานีนั้นอยู่ในเขตเมืองในเขตราชวังปัตตานีครับห่างจากมัสยิดกือเซะประมาณห้าร้อยเมตรครับนะปัจจุบันมีร่องรอยอยู่ครับ
คุณผู้ฟังคะนั่นคือประวัติของลิมโต๊ะเคียมบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ที่เป็นผู้บูรณะมัสยิดกรือเซะสมัยกษัตรีฮีเยาและต่อมาได้เป็นช่างหล่อปืนใหญ่สามกระบอกหนึ่งในนั้นก็คือปืนใหญ่พญาตานีในสมัยกษัตรีบีรูค่ะ ระหว่างที่พำนับอยู่ที่ราชอาณาจักรปัตตานีดารุสซาลามนั้นลิมโต๊ะเคียมได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามมีชื่อเป็นมุสลิมว่าโต๊ะอาโกะ และมีภรรยาเป็นเชื้อพระวงศ์ปัจจุบันนี้สุสานของลิมโต๊ะเคียมตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลตันหยงลูโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี คุณผู้ฟังคะลิมโต๊ะเคียมท่านนี้คือพี่ชายของเจ้าแม่ลิมโกเหนียวผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวจีนในปัจจุบันค่ะ เจ้าแม่ลิมโกเหนียวสุสานของท่านตั้งอยู่ริมถนนติดกับมัสยิดกรือเซะห่างจากตัวเมืองปัตตานีไปประมาณหกกิโลเมตรเจ้าแม่ลิมโกเหนียวเป็นผู้ที่เป็นที่รู้จักกันมากนะคะทั้งชาวไทยและต่างประเทศท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเราไปฟังอาจารย์ครองชัยเล่าให้ฟังค่ะ
เมื่อศึกษาเอกสารรวมกับการสัมภาษณ์ข้อมูลจากชาวบ้านก็พบว่าผมมีความเชื่อว่าเจ้าแม่นั้นมีตัวตนจริงนะครับแล้วก็เดินทางมาจากเมืองจีนจริงๆเพื่อมาตามพี่ชายจุดที่จอดเรือนั้นท่านอยู่ริมทะเลนะครับที่ว่าเรือเก้าลำชาวจีนเจ็ดสิบคนนั้นมาจอดอยู่ที่ริมทะเลและวันสุดท้ายที่ท่านรอจนกระทั่งลิ้มตัวเกี้ยมว่าจะกลับหรือไม่ท่านก็รออยู่ริมทะเลผมเชื่อว่าจุดที่ท่านเสียชีวิตคืออยู่ริมทะเลเมื่อสอบถามชาวบ้านก็บอกว่ามีสุสานจีนขนาดใหญ่อยู่สุสานหนึ่งแล้วก็มีหินจารึกที่หลุมฝังศพบอกว่าเป็นสุสานคนตายชาวจีนนะเป็นสตรีชาวจีนชื่อสุสินแซ่เฉินแต่ก็ไม่ตรงกับชื่อลิมลิมกอเหนียวก็อาจจะตีความว่าไม่ใช่หรืออาจจะตีความว่าใช่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เดิมนั้นอาจจะไม่ได้ชื่อลิมกอเหนียวลิมกอเหนียวหรือเจ้าแม่เนี่ยเราเรายกย่องทีหลังนะนี่ก็เป็นปริศนาอยู่ว่าสุสานเดิมนั้นอยู่ริมทะเลใช่หรือไม่แต่ถ้าฟังจากชาวบ้านคือใช่นะสุสานชาวบ้านบอกว่าใช่เพราะว่าเมื่อลิมตัวเขี้ยมเสียชีวิตก็ฝังอยู่ใกล้ๆกับลิมกอเหนียวอยู่ที่ตำบลเดียวกันและอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันลิมกอเหนียวนั้นยังเป็นพุทธแบบจีนอยู่ส่วนลิมตัวเขี้ยมต่อมาคารับอิสลามก็สุสานก็ฝังกันกับคนละที่แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับคราวนี้เมื่อสอบถามต่อมาว่าเอ๊ะแล้วทำไมมีสุสานที่ตรงมัสยิดกือเซะนะชาวบ้านก็เล่าตรงกันนะครับชาวบ้านรุ่นเก่าๆที่เล่าก็บอกว่าเมื่อก่อนชาวจีนก็ไปบวงสรวงไปว่าเจ้าแม่เนี่ยก็ต้องแห่หัวหมูแห่อะไรต่างผ่านบ้านมุสลิมซึ่งเขาก็เกรงใจ นั่นเหตุผลที่หนึ่งว่าเอ๊ะสุสานอยู่ลึกเข้าไปริมทะเลตรงโน้นน่าจะไม่เหมาะแล้ว แล้วการเดินทางจากในเมืองปัตตานีก็ลำบากนะเหตุผลที่สองก็คือว่าชายฝั่งทะเลมันกัดเซาะกร่อนเข้ามาทุกทีทุกทีจนกระทั่งสุสานเจ้าแม่นั้นจมลงไปในทะเลเพราะการไปว่าเจ้าแม่ในทะเลก็เริ่มลำบากนะก็เลยทราบว่ามีการทำพิธีการอัญเชิญดวงวิญญาณอันนี้นี่เป็นเรื่องเล่านะครับผมเองก็มาช่วงเหตุการณ์นั้นไม่ทันแล้วก็ฟังจากชาวบ้านว่าเขาได้อัญเชิญดวงวิญญาณเจ้าแม่มาประทับในที่ใหม่คือตรงบริเวณมัสยิดคือเซะซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้ก็เป็นที่ว่างอยู่นะก็มาใช้สุสานตรงนั้นปัจจุบันเราก็ บอกว่าสุสานตรงนั้นคือสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นการคล้ายๆอัญเชิญดวงวิญญาณมาตามประเพณีแบบจีนแต่ว่าสำนวนนี้ก็มีหลายคนก็ก็ไม่ยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่ของของของเดิมอยู่ที่คือเซะมาตั้งแต่แรกอันนี้ก็ต้องต้องศึกษากันอีกต่อไปครับตำนานที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่นั้นปรากฏว่าในช่วงที่เจ้าแม่มาตามลิ้มโตเคียมในช่วงที่ลิ้มโตเคียมกำลังบูรณะนั้นเอกสารโบราณไม่พูดถึงข้อความที่เราเล่ากันคือเรื่องของคำสาปเลยนะครับในช่วงนั้นผมก็พยายามพยายามติดตามว่าเอ๊ะแต่อย่างนั้นไอ้ข้อความนี้มาปรากฏช่วงไหนปรากฏว่าเพิ่งมาปรากฏในช่วงไม่ถึงร้อยปีที่ผ่านมานะด้วยการบอกเล่ากันใน ทำนองเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าเจ้าแม่มีอภินิหารนะเป็นการยกย่องเจ้าแม่เป็นการให้เกียรติแต่ว่าข้อความที่กล่าวถึงคำสาปมันกลายเป็นพาดพิงมัสยิดซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านของอัลเลาะห์เป็นที่สูงสุดในอิสลามก็เกิดความขัดแย้งกันอยู่ลึกๆมามามาหลายสิบปีแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นน่าจะมีงานทางวิชาการออกมาเพื่อที่จะบอกความจริงเรื่องมัสยิดคือเซะในทางวิชาการนะก็เลย ทำผลงานเรื่องมัสยิดคือเซะมรดกอารยธรรมปัตตานีขึ้นมานะครับแล้วก็เผยแพร่ทั่วไป
คุณผู้ฟังคะ ในฐานะที่เราเป็นคนในชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นจีน ไทย หรือมาลายู แต่ละเชื้อชาติก็มีประวัติศาสตร์ร่วมที่เหมือนกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง บางประเด็นก็อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง ดิฉันจึงอยากถามอาจารย์ครองชัยนะคะว่า เราจะทำอย่างไรคะ ให้วันนี้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลืมประวัติศาสตร์ และเป็นไปได้ไหมคะว่า เราจะสามารถใช้ประวัติศาสตร์และความทรงจำนั้น มาเป็นทุนทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจ และเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
ครับเราต้องเริ่มจากการให้ผู้คนเข้าใจว่าโลกเป็นที่อยู่ของคนทุกเผ่าพันธุ์ต้องแบ่งกันอยู่ช่วยกันอยู่ร่วมกันอยู่นะครับ เช่นเดียวกันกับทวีปหรือประเทศหรือเมืองหรือจังหวัดนะเพราะถ้าเราคิดได้อย่างนี้ก็หมายว่าแสดงว่าจังหวัดปัตตานีแสดงว่าเมืองปัตตานีนครปัตตานีรัฐปัตตานีในอดีตก็อยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้นะครับเพราะการเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องตรงไปตรงมาประวัติศาสตร์ที่ยึดความเป็นกลางเป็นธรรมและเป็นจริงประวัติศาสตร์ในฐานะที่ปัตตานีและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยปัจจุบันประวัติศาสตร์ที่ปัตตานีครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ทุกอย่างทุกฝ่ายก็ต้องให้เกียรติกันเรียนรู้กันนะครับเพราะมาถึงวันนี้เนี่ยหน้าที่ของนักวิชาการคือว่าเราต้องเขียนประวัติศาสตร์ไทยที่เข้ากันได้นะกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะที่ผ่านมานั้นเราขาดข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเราก็ยึดประวัติศาสตร์ส่วนกลางเป็นหลักและมันก็อธิบายจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ นะอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อธิบายตามที่เขารับรู้ไปซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ไทยทั้งหมดก็เกิดความขัดแย้งตลอดมานะเพราะหน้าที่ของนักวิชาการคือว่าการศึกษาสืบค้นและก็เรียบเรียงข้อมูลให้ประวัติศาสตร์ไทยกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยนะเป็นประวัติศาสตร์เดียวกันให้ได้ซึ่งบางเหตุการณ์บางช่วงเวลาก็มีความขัดแย้งกันก็ต้องเขียนตรงไปตรงมาบางช่วงที่เป็นมิตรไมตรีต่อกันก็ต้องเขียนตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงนะซึ่งผมคิดว่าการที่ทุกคนเข้าใจประวัติศาสตร์แห่งความเป็นจริงร่วมกันและให้ทุกคนเป็นเจ้าของประวัติศาสตร์นั้นคือทางออกที่ดีที่สุด
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ครองชัยหัตถาผู้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค่ะ เราในฐานะคนในชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ที่ที่เคยมีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองในอดีตต้องช่วยกันศึกษาประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกับประวัติศาสตร์หลักของชาติได้เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษที่ได้สร้างชาติของเรามาค่ะ การลดข้อขัดแย้งบางอย่างโดยไม่ตอกลิ่มรอยร้าวให้ขยายวงกว้างออกไป และปฏิบัติต่อกันอย่างเหมาะสมท่ามกลางสังคมพหุวัฒนธรรมหรือที่ที่มีคนหลากหลายวัฒนธรรมอาศัยอยู่ร่วมกันจึงเป็นหนทางหนึ่งค่ะที่จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้และดิฉันอัศรารัตการันต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนท้องถิ่นตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้สะท้อนเรื่องราวของชีวิตครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัยสนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้